นี่พูดอย่างนี้มันเป็นเรื่องการบ้านการเมืองไปบ้าง คืออยากจะพูดว่าแผ่นดินนี้ที่ตรงนี้ ได้รับพระพุทธศาสนามา เป็นเวลาตั้งพันสองร้อยกว่าปีแล้ว แผ่นดินที่ตรงนี้ได้รับพุทธศาสนามากว่าพันสองร้อยปีแล้ว มีองค์พระธาตุ ชัยยาที่วัดพระบรมธาตุนั้นเป็นพยานหลักฐาน เพราะเราได้รับพระพุทธศาสนามามากกว่าพันสองร้อยปีแล้ว เราควรจะมีความรู้อะไรบ้าง เราอย่าชอบเป็นหัวหลักหัวตอในวัฏฏะเลยมันน่าละอาย เราได้คบกันกับพระพุทธศาสนามาตั้งพันกว่าปีแล้ว เราควรจะมีความรู้บ้าง เราอย่าให้ใครๆมาดูถูกดูหมิ่นว่า อยู่กับพระพุทธศาสนามาตั้งพันกว่าปีแล้วยังโง่อยู่อย่างนี้ นี่รีบเคลื่อนไหวพ้นจากความโง่ความเขลาอย่างนี้อย่าให้เขาดูหมิ่นดูถูกได้ พวกฝรั่งเข้ามาและอาตมาก็มักจะโห่เสมอว่าที่นี่อยู่กับพุทธศาสนามาตั้งพันกว่าปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้พุทธศาสนาบ้างนะ เพื่อให้เขาคิดว่าเรานี่ ไม่โง่ เรานี่มีความรู้ทางพระธรรม นั่นจึงอ้างถึงเรื่องมะพร้าวนาลิเก พระบทกล่อมลูกให้นอน ของคนโบราณพูดถึงพระนิพพาน ในรูปของต้นมะพร้าวนาลิเกนั่นมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เราเป็นลูกหลานคนโบราณเหล่านั้นรู้จักเป็น ต้นมะพร้าวนาลิเกกลางทะเลขี้ผึ้งกันเสียบ้าง คือไม่เป็นหัวหลักหัวตอที่จมอยู่ในดินอีกต่อไป เป็นหัวหลักหัวตอที่โผล่ขึ้นมาพ้นดินโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำโผล่ขึ้นมาเป็นต้นมะพร้าวนาลิเกคือพระนิพพาน ที่อยู่กลางทะเลขี้ผึ้งคือวัฏฏสงสาร วัฏฏสงสารนั่นคือของเป็นคู่คือดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์แพ้ชนะได้เสียอะไรที่เป็นคู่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 แล้วนั่นเขาเรียกว่าวัฏสงสาร เป็นวนเวียนวงกลมของการ หมุนเวียนแห่งกิเลสแห่งกรรมและผลของกรรมนี่เป็นวัฏฏะสงสาร วัฏฏะนี่แยกได้เป็นสองสี คือสีดำหรือสีขาวแล้วแต่จะใช้ว่ามันเป็นดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์แพ้ชนะได้เสีย หญิงชายอะไรก็ตามที่มันเป็นคู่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  ให้จิตใจมันพ้นออกไปเสียจากความหมายหรือ คุณค่า ของสิ่งที่เป็นคู่ แล้วก็เป็นพระนิพพาน แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนละมันอยู่ท่ามกลางวัฏฏะสงสาร เหมือนเราอยู่ในโลกนี้ มันก็เต็มไปด้วยสิ่งที่จัดว่าเป็นความดีความชั่วบุญบาปสุขทุกข์แต่สิ่งเหล่านี้อย่ามาแตะต้องเราเลย จิตใจของเราจงเป็นอิสระเหล่านี้เป็นอิสระจากสิ่งเหล่านี้ แล้วก็จะเป็นเหมือนกับ ต้นมะพร้าวนาลิเกอยู่กลางทะเลขี้ผึ้ง มันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เพราะว่าที่ ต้นมะพร้าวนาลิเกนั้นฝนตกไม่ต้องฟ้าร้องไม่ถึง คือมันเป็นความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ได้เป็น อะไรอีกไม่ได้ มันพ้นออกไปจากวัฏฏะสงสารแล้ว มาวัดนี้แล้วก็ไปเยี่ยม สระนาลิเกกันทุกคนและทุกคราว ไปนั่งปลงสังเวชที่ริมสระมะพร้าวนาลิเกนั่นแหละดีๆว่ากูยังเป็นขานุวัตตะจมอยู่ใต้ดินนู่น ไม่เคยพ้นมาจากดินไม่เคยพ้นจากน้ำไม่เป็นมะพร้าวนาลิเกได้ แล้วก็ละอายให้มากแล้วก็พยายามขวนขวายดิ้นรน ให้เอกว่าหลักว่าตอนี่มันเปลี่ยนเป็นเวไนยสัตว์ ที่โผล่ออกมาซะได้จากวัฏสงสาร ก็จะไม่เสียทีที่มาเที่ยวสวนโมก มาอย่างนั้นก็เป็นคนที่โง่มาแล้วก็โง่กลับไป มาสวนโมกโง่เท่าไรแล้วก็โง่กลับไปเท่านั้น นั่นที่มันจะแก้โง่กันได้บ้างก็ไปดูที่ สระมะพร้าวนาลิเก นี่มันเป็นความเปลี่ยนแปลง ทางธรรมะ คือความก้าวหน้าทางธรรมะความเจริญงอกงาม ตามทางของพระพุทธศาสนา คือจิตใจมันเปลี่ยนแปลงงอกงามก้าวหน้าเจริญไปตามทางของพระพุทธศาสนา เราก็ มีจิต ทุกคนมีจิตจิตนี้มีความรู้ ความรู้นี้ต้องควบคุมให้ถูกต้องอย่าให้เป็นความรู้ที่ผิด มันจะกลายเป็นหลักตอในวัฏฏะขึ้นมา ถ้าความรู้มันถูกต้องมันเป็นหลักตอในวัฏฏะไม่ได้ เราจะรู้ ด้วยจิต ที่มันรู้ถูก วิธีใดที่จะอบรมจิตให้มีความรู้ถูกเราก็ใช้วิธีนั้นอยู่เสมอ เมื่อได้สัมผัสกับอะไร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ทางตาก็ดีทางหูจมูกลิ้นกายใจก็ดี จะต้องมีสติปัญญารู้จักสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นอย่างไร คือดูด้วยตา ของปัญญาว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างไร แล้วก็ทำให้ถูกกับสิ่งเหล่านี้ มันก็จะมีความรู้ที่ถูกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ยิ่งขึ้นไปทุกวันทุกเดือนทุกปี จนสามารถที่จะดำรงจิตไว้ในความถูกต้องได้ จิตนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเป็นประภัสสรคือไม่เจือด้วยกิเลสตามธรรมชาติของมันนั่น แต่ว่ามันยังอ่อนแอ สามารถจะถูกแวดล้อมปรุงแต่ง ด้วยอารมณ์ของกิเลส จนเกิดกิเลสขึ้นมาในจิตสูญเสียความเป็นประภัสสร เราเพียงแต่พอกพูนสติปัญญาหรือโพธิ ที่จะสามารถรักษาจิตไว้ไม่ให้สูญเสียความเป็นประภัสสร คือเมื่ออะไรเข้ามาสัมผัสแก่จิตทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือทางจิตเองก็ตาม ให้มีสติปัญญาทันท่วงที อย่าให้จิตนี้ ถูกปรุงแต่ง ไปในทางที่สูญเสียความเป็นประภัสสรแล้วเกิดกิเลส จิตให้ประภัสสรอยู่เสมอคือว่างจากความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูอยู่เสมอ อย่าให้หลักตอในวัฏฏะเนี่ยมัน ก่อวอดหรือมันตั้งต้นขึ้นมาในจิตได้ ให้จิตมันคงเป็นประภัสสรอยู่เสมอ หมายความว่าอย่ามีกิเลสอย่าเกิดกิเลส มันก็เป็นประภัสสรอยู่เสมอ เมื่อไรตัวกูของกูเกิดขึ้นในจิตจิตก็สูญเสียความเป็นประภัสสร ก็รักษา ไว้ให้ดีด้วยสติ อย่าถูกปรุงแต่งจนสูญเสียความเป็นประภัสสร จิตนั้นก็จะเป็นจิต ประเภทที่อยู่เหนือกิเลสและความทุกข์ จนกระทั่งเด็ดขาดลงไปว่ามันจะสูญเสียประภัสสรอีกไม่ได้มันก็เป็นการบรรลุมรรคผลนิพพาน ระวังเพียงเท่านี้ระวังเพียงรักษาความเป็นประภัสสรของจิตไว้ให้ได้ ในที่สุดมันก็จะบรรลุนิพพาน ความเป็นประภัสสรทีแรกนั่นจิตมันยังอ่อนแอ ทำให้ถูกปรุงแต่งได้จนสูญเสียความเป็นประภัสสร เดี๋ยวนี้จิตได้อบรมตามหลักพระพุทธศาสนาเพียงพอแล้วจิตนั้นถูกปรุงแต่งไม่ได้ มันก็ไม่สูญเสียความเป็นประภัสสรมันจึงมีความเป็นประภัสสร หรือคุณลักษณะของพระนิพพานอยู่ตลอดเวลา เรื่องไม่มากมันมากไม่มากมายเกินความสามารถของมนุษย์เราเลย ถ้าเราสนใจกันจริงๆและเรารู้จักละอายกันเสียบ้าง ว่าจะไม่เป็นหลักต่อ ในวัฏฏะสงสารอีกต่อไป อาตมายังสงสัยอยู่ว่าจะเป่าปี่ให้หัวตอฟังหรือไม่ นี่ขออภัยจะพูดอย่างนี้ ดูดำตะคุ่มตะคุ่มไปหมด อาตมาก็เรียกท่านทั้งหลายว่าท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม อาตมายังไม่ได้พูดว่าดูก่อนหลักตอทั้งหลายนะฟังดูดีๆนะ พูดว่าท่านทั้งหลายผู้สนใจในธรรม ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้สนใจในธรรม ไม่มีความเป็นหลักตอในวัฏฏะเลย นี่เรื่องวันนี้พูดเรื่อง เวไนยสัตว์ กับขานุวัตตะ ว่าใครเป็นใคร เวไนยสัตว์คือสัตว์จะเคลื่อนไหวไปสู่พระนิพพานได้ ขานุวัตตานั่นคือคนที่จะปักหลักอยู่ที่ตรงนี้ไม่กระดิกกระเดี้ยไปทางไหนเลย มันมีคนอยู่สองคนอย่างนี้ พวกเราจงปรับปรุงตัวเองให้ดีๆ ให้เป็นเวไนยสัตว์ คือสัตว์ที่ พระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าจะพาเราไปได้ พระพุทธเจ้ายังทรงอยู่โดยรูปของธรรมวินัย และพระพุทธเจ้าจะพาเราไปได้ เราจงทำตนให้เป็นเวไนยสัตว์คือสัตว์ที่พระพุทธเจ้าสามารถพาเราไปได้ ก็จะไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา พ้นจากความเป็นหลักต่อในวัฏฏะได้โดยแน่นอน อาตมาเห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลา ในวันนี้แล้วขอยุติการบรรยายนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ เป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าสวดคณะสาธยาย ด้วยบทพระธรรมที่ส่งเสริมกำลังใจในการที่จะเป็นเวไนยสัตว์สืบต่อไป